โรงพยาบาลค่ายถือว่าเป็น
มาช่วยเราแล้วเราจะเอาตัวรอดยังไงก่อนอันดับแรกนะครับก็การปฏิบัติจะ
ทุกท่านนะครับได้เห็นสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่เกิดขึ้น ในพื้นที่นะครับของตำบลบักไดอำเภอพนมรักจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่ง ทาง ปกครองนะครับแล้วก็กับ ส่วนราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นอสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับต้องมีการเตรียมความพร้อม อย่าประมาทนะครับก็คือเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องของแผนอพยพ ในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนนะครับเพื่อ ให้มีความ ปลอดภัยเนาะมีความปลอดภัยนะครับในพื้นที่วันนี้ก็ได้มาซ้อมแผนอพยพในพื้นที่ของโรงเรียนบ้านรุ่นนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในตรงนี้นะครับแผนอพยพนะครับก็มีหลายรูปแบบนะครับก็ซึ่งในพื้นที่ ของตำบลบักไดนะครับก็มีการซักซ้อมแผน ในเส้นทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของหมู่บ้าน ก็มีแผนนะครับในการ ซักซ้อมแผนอพยพอยู่แล้วในทุกๆปีนะครับก็จะมีหน่วยทหารนะครับมามีการซ้อมแผนจริงซ้อมแผนบนโต๊ะ นะครับก็มีในโรงเรียนก็เหมือนกันนะครับก็มีการซ้อมแผนใน โรงเรียนนะครับในพื้นที่นะครับซึ่งก็จะมีหน่วย ปกครองนะครับแล้วก็ส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้านก็มาซ้อมเป็นประจำอยู่แล้วครับ เรื่องสถานการณ์นะครับ ถ้ามีเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ เราก็จะทราบนะครับ จะทราบในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ทางอำเภอนะครับ ก็แจ้งมาที่ปกครองนะครับหน่วยทหารอะไรก็จะแจ้งมานะครับ ถ้ามีการเกิดขึ้นที่แนวเขตชายแดนนะครับ เราก็ เตรียมพร้อมตลอดเวลาครับ แล้วก็ เรื่องหลุมบังเกอร์ต่างๆ ทุกหมู่บ้านได้เตรียมความพร้อมแล้ว โรงเรียนก็ได้เตรียมความพร้อมแล้วครับ ในตรงนี้ ก็ไม่ประมาทนะครับ แล้วก็ได้บอกชาวบ้านนะครับ ก็ให้ ใช้ชีวิตอย่างมีสติตลอด 24 ชั่วโมง
สนับสนุนโดย น้ำดื่ม4 เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินตการ